สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชิสาวงชัยค่ะ
ดิฉันนางสาวบุญยนุชแก้ววีค่ะ
ดิฉันนางสาวอภัสราไม้ลังค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสาอ่อนศรีค่ะ
ดิฉันนางสาวพิสารัตน์งามพิงค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่ วัดม่อนกัญญารามค่ะ
วัดหรืออาราม คือคำเรียกศาสนสถานของศาสนาพุทธในประเทศไทย กัมพูชา และลาว เป็นที่อยู่ของภิกษุ และประกอบศาสนกิจของพุทธศาสนิกชน ภายในวัดประกอบด้วยวิหาร อุโบสถ ศาลาการเปรียญ กุฏิ เมรุ วัดม่อนกัญญาราม เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง วัดม่อนกัญญาราม เป็นวัดที่ถือได้ว่าเก่าแก่ ควรอนุรักษ์ไว้ ซึ่งวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาแต่ยาวนาน เพื่อเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของศาสนิกชน รุ่นต่อไป และให้สถานที่แห่งนี้อยู่คู่กับวัฒนธรรมไทยสืบไป
ค่ะทุกคน อันนี้คือสถานที่ที่สองนะคะ ที่เราจะพาทุกคนมาเที่ยว นั่นก็คือที่ไหนคะ
วัดผาแดงนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลย
นี่นะคะก็เป็นวิหารไม้ศักดิ์สิทธิ์ของวัดผาแดงหลวงนั่นเองค่ะ เข้าไปดูกันเลย
วัดผาแดงหลวง ตั้งอยู่ณตำบลแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ.ไหนนั้น ยังไม่มีหลักฐานบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรที่แน่ชัด เพียงแต่ได้รับจากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ ในอำเภอแจ้ห่มบอกต่อๆกันมาว่า มีอายุราวๆ 300 ปีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุโบสถพระประธานของวัดผาแดงหลวงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูป อยู่ตรงนี้นะคะ
วิหาร คืออาคารที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป คล้ายเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า คู่กับอุโบสถ แต่ไม่มีวิสุงครามเหมือนพระอุโบสถ คำว่าวิหารแต่เดิมใช้ในความหมายว่าวัดเช่นเดียวกับคำว่าอาราม การตีระฆัง เป็นความเชื่อหนึ่งของชาวแจ้ห่ม ที่เชื่อว่าตีแล้วการเงินการงานจะรุ่งโรจน์โด่งดัง ดั่งเช่นเสียงระฆังนั่นเองค่ะ วัดแห่งนี้เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวแจ้ห่ม หากใครได้มีโอกาสได้มาแวะสถานที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ก็สามารถมาสักการะบูชาหลวงพ่อทันใจ เพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตกันได้เลยค่ะ เซียมซี เป็นการทำนายดวงชะตารูปแบบหนึ่งตามธรรมเนียมจีน โดยการเขย่าภาชนะที่บรรจุหมายเลขเขียนไว้บนไม้ไผ่เหลาเป็นซีก โดยไม้ที่หล่นลงมาแท่งแรกจะแสดงหมายเลขที่นำไปตรวจสอบกับคำทำนาย พิธีกรรมเซียมซีมีความแพร่หลายในประเทศจีน ประเทศไทย ประเทศญี่ปุ่น เป็นต้น